เห็นชื่อแล้วเสียดาย บางคนไม่น่าถูกปฏิเสธ รวม หก ดาราถูกเสียบแทน บางคู่มีปัญหาเกือบมองหน้าไม่ติดอีกสำหรับแวดวงบันเทิงการเข้ามาเป็นนักแสดงนำในแต่ละเรื่อง นอกจากจะต้องมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ มีบารมีที่ทำให้ช่องและผู้จัดละครยอมรับแล้ว จังหวะและโอกาสก็สำคัญเหมือนกัน ดาราที่ถูกวางตัวแล้วไม่ได้เล่นในละครเรื่องนั้นๆ มีใครบ้าง เริ่มที่เรื่องชมพู่อารยาออกมาให้ข่าวว่าไม่ได้เสียดายที่อดเล่นเป็นแม่หญิงการะเกดจากบุพเพสันนิวาสคิวละครในช่วงดังกล่าว เชื่อกันว่าเธออยู่ระหว่างการเตรียมตัวมีน้องในขณะนั้นอีกเรื่องที่ชมพู่ถูกวางตัวให้เล่นคือระเริงไฟ แต่บทนำก็ตกเป็นของนุ่นวรนุชไปอีก หรือเรื่องตุ๊กตาผีของกันตนาที่ผลิตให้ช่องสามก็เปลี่ยนจากศรีริต้าเป็นจั๊กจั่นกลางทาง ไปดูอัปเดตที่ช่องอื่นๆบ้าง อย่างเจ็ดสีตัวละครเด่นในเพลิงพระนางที่กระติบชวัตกรเล่นนั้น เดิมทีวางตัวให้จั๊กจั่นแสดง แต่ก็มีเหตุให้ไม่ได้เล่นในบทนั้น บางก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะสัญญาของจั๊กจั่นกำลังจะหมดลง หลายปีก่อนก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนตัวนักแสดงระดับบิ๊กๆ นั่นก็คืออั้มพัชราภามาแทนขวัญอุสามณีในเรื่องอุบัติเหตุที่ช่องวันบีน้ำทิพย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าถูกวางตัวคุณอุบลจากพิศวาสขณะที่เธอบอกว่าเอานิยายมาอ่านแล้ว ศึกษาตัวละครมาอย่างดี แต่ก็ด้วยคิวงานต่างๆนานาทำให้ต้องผ่านบทนี้ไป และตกไปเป็นของนุ่นวรนุชในว่าบทนี้เขียนไว้ให้นุ่นวรนุชเล่น ผู้จัดละครชื่อดังเคยวางตัววิววนรสลงชายไม่จริงหญิงแท้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นใหม่ดาวิกาที่ช่องแปดผู้จัดละครเคยวางตัวมดณปภัสเล่นบทนำในสิ้นลายหงส์แต่ท้ายสุดใบเตยเล่นแทนไปเสีย ละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาวางตัวโป๊ปแล้ว และเล็งนางเอกสองคนคือเบลล่ากับแมทก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ ถ้ามีการทาบทามเบลก็เล่นได้อยู่แล้วค่ะ แต่สุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังเงียบ และยังไม่มีละครออกมาให้ดู แต่ก็แอบมองหน้ากันไม่ติดนิดนึง